กรณีศึกษาวิบากแห่งการเคารพหรือไม่เคารพในพระพุทธองค์ กรณีที่สองชฎิลเศรษฐีตอนที่สอง ที่สุดแห่งธรรม ถึงได้ด้วยความเคารพหนึ่ง หลวงพ่อทัตตชีโว คุณครูไม่เล็ก ใครยิ้มแล้วขอให้หล่อสวยฉลาดรวยเยอะๆรวยเร็วรวยแรงรวยรวดรวยโลดยิ้มกันทั่วโลกหรือยังจ๊ะ ครั้นเมื่อเด็กทารกเดินได้แล้วนางจึงถวายเด็กแก่พระเถระ พระเถระตรวจพิจารณาด้วยญาณแล้วก็พบว่า ชฎิลกุมารมีบุญมากจะได้เสวยสมบัติใหญ่ แต่ยังเล็กนักจึงได้พาไปฝากไว้กับกุฎุมพีผู้เป็นอุปัฏฐากคนหนึ่งในกรุงตักศิลา กุฎุมพีผู้นั้นจึงรับไว้และดูแลอย่างดี เหมือนบุตรวันหนึ่งกุฎุมพีผู้นั้นได้รวบรวมสินค้าในเรือนซึ่งสะสมไว้นานตลอด สิบสอง ปีออกไปขายที่ตลาดขณะที่กุฎุมพีนั้นกลับบ้านก็ให้ชฎิลกุมารทำหน้าที่ขายของแทน ครั้นเมื่อกลับมาก็ปรากฏว่าชฎิลกุมารสามารถขายสินค้าหมดเกลี้ยง กุฎุมพีปลื้มใจมากจึงยกลูกสาวของตนให้แก่ชฎิลกุมาร พร้อมทั้งจัดการให้ช่างสร้างเรือนใหม่ให้แก่ทั้งสองคน เมื่อช่างสร้างเรือนใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงบอกให้ทั้งสองคนย้ายออกไปอยู่ในเรือนใหม่ ขณะที่เท้าข้างหนึ่งของชฎิลกุมารเหยียบธรณีประตู ก็ปรากฏว่าภูเขาทองสูงประมาณ แปดสิบศอกได้ชำแรกแผ่นดินขึ้นมาณบริเวณหลังเรือนฝ่ายพระราชาทรงทราบข่าวว่าภูเขาทองชำแรกแผ่นดินผุดขึ้นใกล้เรือนของชฎิลกุมาร จึงทรงส่งฉัตรสำหรับเศรษฐีไปประทานแก่เขา เขาจึงได้ชื่อว่าชฎิลเศรษฐี ภายหลังต่อมาก็มีบุตรชายสามคน บุตรสามคนนี้ก็คือบุตรสามคนในสมัยที่เขาเกิดเป็นนายช่างทองนั่นเอง อีกหลายปีต่อมาด้วยความเคารพเลื่อมใสพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชฎิลเศรษฐีจึงกราบทูลขอพระบรมราชานุญาตออกบวชในสำนักของพระพุทธองค์ ก่อนบวชท่านเศรษฐีได้เรียกบุตรทั้งสามเข้ามาหาแล้วมอบจอบซึ่งทำด้วยเพชรและมีด้ามเป็นทองคำให้แก่บุตรชายคนโต แล้วให้ลองไปขุดเอาลิ่มทองจากภูเขาทองที่หลังเรือนครั้นเมื่อบุตรชายคนโตเอาจอบไปสับที่ภูเขาทอง ก็ปรากฏว่าภูเขาทองนั้นแข็งเสมือนภูเขาหินจอบฟันไม่เข้าครั้นเมื่อให้บุตรชายคนกลางเอาจอบไปสับที่ภูเขาทอง ก็ปรากฏเช่นเดียวกับบุตรชายคนโต แต่เมื่อให้บุตรชายคนเล็กเอาจอบไปสับที่ภูเขาทอง ก็ปรากฏเหมือนกับดินเหนียวที่กองไว้ฉะนั้นท่านเศรษฐีจึงกล่าวกับบุตรชายทั้งสามว่าภูเขาทองลูกนี้เกิดขึ้นเพื่อตัวของท่านและบุตรชายคนเล็กเท่านั้น เพราะฉะนั้นขอให้บุตรทั้งสองร่วมใช้สอยกับบุตรคนเล็ก จากทั้งสองกรณีที่ยกมาเป็นตัวอย่างนี้ ท่านผู้อ่านคงจะเห็นแล้วว่าการมีความเคารพบูชาในพระพุทธเจ้านั้นมีอานิสงส์อเนกอนันต์ในกรณีของนางขุชชุตรานั้น แม้นางจะถวายกำไลงาซึ่งมิได้มีราคาค่างวดอะไรนักแต่อานิสงส์ที่นางได้รับนั้นสามารถปิดนรกได้สนิททีเดียว และนอกจากเปิดประตูสวรรค์ให้นางแล้ว ยังใกล้นิพพานอย่างมากเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏอีกไม่เกินเจ็ดชาติก็จะบรรลุพระนิพพานสำหรับชฎิลเศรษฐีและบุตรชายคนเล็กนั้น การถวายหม้อดอกไม้ทองคำสามใบเพื่อบูชาพระพุทธองค์แม้สิ่งที่ถวายจะมีราคาค่างวดพอสมควร แต่ก็เทียบไม่ได้กับภูเขาทองคำที่เกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์สามารถขุดมาใช้ประโยชน์ได้ตลอดชีวิต ส่วนการขาดความเคารพในพระพุทธเจ้าแม้เพียงทางกายด้วย การทำท่าล้อเลียนลับหลังเพียงเล็กน้อย ก็มีวิบากให้นางขุทุตราเกิดมาเป็นคนร่างพิการไม่สมประกอบ หรือแม้เพียงทางวาจาด้วยอารมณ์โกรธ โดยไม่มีเจตนาจะกล่าวประทุษร้าย ก็ทำให้ชฎิลเศรษฐีต้องประสบเคราะห์กรรมโดยการถูกลอยนนตั้งแต่ยังเป็นทารกแบบเบาะถึงเจ็ดชาติ นอกจากนี้การไม่สนใจเคารพพระพุทธเจ้าซึ่งดูเหมือนไม่ได้ก่อกรรมชั่วแต่ประการใดแต่ก็ไม่อำนวยโชควาสนาให้ดังกรณีบุตรชายคนโตและคนกลางของชฎิลเศรษฐีผลหรือวิบากของกรรมทั้งสามลักษณะนี้ถ้าจะถามว่าพระพุทธเจ้าหรือพระปัจเจกพุทธเจ้าทรงบันดาลให้เกิดขึ้นกระนั้นหรือตอบได้ว่าไม่ใช่อย่างแน่นอนเนื่องจากท่านมิได้ทรงเห็นหรือรับรู้ถึงพฤติกรรมของบุคคลทั้งสามประเภทดังกล่าวเลย อย่างไรก็ตามวิบากดังกล่าวนี้อาจเทียบกับคุณสมบัติของไฟก็คงจะได้ กล่าวคือไฟทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นกระแสไฟฟ้าหรือไฟประเภทคบเพลิงชนิดใดก็ตาม ถ้าบุคคลรู้จักนำมาใช้อย่างชาญฉลาด และถูกวิธีย่อมได้รับประโยชน์มหาศาล แต่ถ้าใช้อย่างประมาทหรือผิดวิธีย่อมได้รับโทษอเนกอนันต์ เพราะไฟอาจเผาผลาญทำลายล้าง ทุกสิ่งทุกคนให้เป็นจุนไปได้ส่วนบุคคลที่ไม่สนใจนำไฟมาใช้เลย แม้เขาจะไม่ได้รับประโยชน์จากไฟและดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับโทษโดยตรงแต่ถ้าพิจารณาให้ดีเขาย่อมได้รับโทษและทุกข์โดยอ้อมด้วย ดังกรณีบุตรชายคนโตและคนกลางของชฎิลเศรษฐี ข้อนี้ฉันใดการไม่มีความเคารพตลอดจนความไม่สนใจที่จะเคารพพระพุทธเจ้าก็ฉันนั้น ติดตามตอนต่อไป กดถูกใจให้เป็นกำลังใจ แชร์ต่อเป็นธรรมทานได้บุญมหาศาล สาธุได้บุญ ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ โรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ สิริขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุ